มาค่ะโฟกขุดมาทีเดียวโฟกเห็นอะไรก็ไม่รู้
ไหนดูซิอะไรอะครับ
โฟกว่าโฟกเหยียบอะไรสักอย่างอ่ะ
อะไรอะครับ เฮ้ย นั่นมันปูนี่นะฮึบจำบึดจะบึดจำบึด โอ้โหปุดปุดปุดโอ้โห
วาน
นั่นมันปลาวาฬนี่นา
วานเพชรฆาต
Sorry ass DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กับช่อง
โฟครับทีวี
โฟกัสทีวี
โอ้ดูสิครับบ่อทรายนะครับ น้ำเยอะมากเป็นแอ่งเลย เพราะว่าฝนตกนะคะทำให้บ่อทรายของเราเป็นแอ่งน้ำเป็นขี้โคลนไปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะให้เด็กๆนะครับ มาหาสัตว์น้ำกันนะครับอ่าทุกคนพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
ไหนอุปกรณ์พี่โฟกใช้อะไรบ้างครับ
นี
นี่
่
เราจะมาเริ่มหาสัตว์กันเลยนะครับ
ได้แล้ว ได้แล้วครับ
ไหนอะไรเจออะไร
ไดโนเสาร์เจอเต็มเลยครับ
นั่น
อะไรอะครับ
ไดโนเสาร์
นั่นตัวอะไรเฮเกต
อุ้ย น่าจับควายนะครับ
ควายเจอควายแล้วนะครับโอ้เยอะเลยนะครับ นี่พี่โฟกเหมือนตรงนี้มันจะมีอะไรเลยนะครับลองขวดดูอุ้ยมีสีด้วยครับ
เออเออไปเลย
ว้าวปลาหมึกไหนเฮเกตเจออะไรครับ
เจอไม้นะครับ
ฮึบ
เออ
ตัวนี้ตัวอะไรครับไอดูไม่ออกเลยว่าตัวอะไร ล้างล้างล้างโอ้โห
นี่
อันนี้เขาเรียกว่า แมงดาทะเลนะครับ แมงดาทะเลมีไข่กินได้ด้วยนะ
มาครับเหมือนอะไรอะครับ
วิเห็นเจออะไรอะคะ
เจออะไรอีกแล้ว
พี่โป๊กเจออะไร
ไดโนเสาร์
โอ้ไดโนเสาร์เดี๋ยวล้างตัวให้มันก่อน ล้าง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 
เดี๋ยวล้างก่อน นี่เริ่มเห็นขาแล้ว
ไหนอุ้ยเห็นขามันแล้ว โอ้โหเป็นซากฟอสซิลหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห
ฟุกว่าฟุกเหยียบอะไรสักอย่าง
ไหนดูสิ อะไรอะครับ เฮ้ย นั่นมันปูนี่นะโอ้โห มีปูด้วย
เวลาจับต้องจับตรงก้างมัน
ไหนปูจับยังไงครับ
พี่อะ พี่อะ
อ๋อจับอย่างนี้เหรอ มันจะได้ไม่หนีบใช่ไหม ไหนเจออะไรอีก
เจออีลาฟ
ยีราฟ
ก็จะเป็นวัวนะเฮียเกส
ไหนดูซิดูซิ
จับยากอะ
เฮ้ยเฮ้ยจะมันมันลึกมากเลยนะครับเออโอ้โหหูช้างนะคะ
นะคะพวกขุดมาทีเดียวพวกเห็นอะไรก็ไม่รู้
ไหนดูซิอะไรอะครับเฮ้ยอะไรอะลูกไหนลองเปิดมาดูซิไดโนเสาร์ตัวเล็กนะครับล้างน้ำมาก่อนนะครับ นี่ ตรงนี้ตรงนี้เฮเกตเฮเกตเหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้อะขุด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 
เอ้ย
โอ้โห
วาน
มันปลาวาฬนี่นะ
วานเพชรฆาตเฮ้ยเฮ้ยมีแม่ลอยด้วย
ดอลฟินจมอยู่ใต้ตมเลยนะเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหนั่นมันปลาดาวนี่พี่โฟกปลาดาว ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรปลาดาว
คอฟฟี่
starfish
เจอไดโนเสาร์ครับ
ไหนดูสิครับ นี่ไดโนเสาร์สีส้มอุ้ยอึ๊บโอ้พี่โฟกเจออะไรครับ
เจอแมงกะพรุนครับ
แมงกะพรุน แมงกะพรุนภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
Jellyfish
ว้าว เอ้ายายเกดเจออะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยต้องล้างน้ำก่อน เฮ้ยเจอขาไหม
เฮ้ยฮึบจำบึดจะบึดจำบึด
เอ้ย
โอ้โห ม้า ม้าตีลังกานอนในโคลนเลยนะครับโอ้โห ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำอื้อหือ
เจอแล้ววัว
โอ้ตัวสุดท้ายแล้ววันเนี้ยน้องวัวไปแอบอยู่ไหนมาครับ
มันแอบอยู่ตรงนี้ครับ
อ่ะล้างตัวก่อนอ่ะพี่เกดล้างตัวให้เขาหน่อย ล้างทำความสะอาด
นี่พี่โฟขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย